สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับเป็นข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการคนละครึ่งเวอร์ชันใหม่นะครับ ซึ่งคนละครึ่งเวอร์ชันใหม่ของรัฐบาลท่านอนุทินนะครับเขามีการแจกเงิน top up ก็คือเพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรคนจนด้วยนะครับ แต่รัฐบาลท่านอนุทินเขาไม่ได้เรียกว่าเพิ่มกำลังซื้อนะครับเขาเรียกว่าคนละครึ่งเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับผมจะเรียกให้มันแยกกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงนะครับ ข่าวในวันนี้นะครับท่านอนุทินได้มีการประกาศแล้วนะครับว่าแจกแน่นอนโดยเร็วที่สุดเลยนะครับ แต่ไอ้คำว่าเร็วของท่านอนุทินนะครับเขาบอกว่าให้รออีก หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ ก็หมายความว่าอย่างเร็วนะครับ ก็คือจะได้เดือนตุลานะครับ อย่างช้าก็อาจจะไปถึงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถ้าเป็น สอง เดือนจริงนะครับ ก็ขอให้คนไทยรอกันอีกนิดนะครับ และนี่นะครับ ข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐออนไลน์นะครับ เป็นข่าวของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกแปด นะครับ คนละครึ่งเวอร์ชันใหม่ หกสิบ สี่สิบ นายกอนุทิน เร่งดำเนินการให้เสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ ถ้า สอง เดือนจริงก็คือปลายเดือนพฤศจิกาเลยนะครับโครงการคนละครึ่งเวอร์ชันใหม่จะขยายเงื่อนไขให้ผู้ยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจำนวน สิบเอ็ด ล้านคนได้รับสิทธิพิเศษ โดยรัฐบาลจะช่วยจ่ายสมทบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และประชาชนจะจ่ายเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นายกอนุทินกำชับเร่งดำเนินการให้เสร็จโดยเร็วที่สุดภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ ความคืบหน้าโครงการคนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้รัฐบาลอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีที่ประกาศจะรื้อฟื้นโครงการคนละครึ่งที่เคยใช้ในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นนโยบายควิกวินกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นช่วยลดค่าครองชีพประชาชนกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอย ล่าสุดเป็นที่ชัดเจนแล้วว่านายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเตรียมแจกคนละครึ่ง หกสิบ สี่สิบ ภายหลังเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานายกอนุทินลงพื้นที่จังหวัดอ่างทองเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและมอบถุงยางชีพช่วงที่จะมอบถุงยางชีพได้พูดถึงโครงการคนละครึ่งว่าเดี๋ยวจะรีบจัดคนละครึ่ง หกสิบ สี่สิบ มาให้พี่น้องด้วยอันนี้เป็นนโยบายที่ได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เร่งดำเนินการให้เสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้โดยเร็วที่สุดนั่นหมายความว่าโครงการคนละครึ่ง หกสิบ สี่สิบ ประชาชนสามารถเปิดกระเป๋ารอรับได้เลยตามที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้นี่นะครับจากคำพูดของท่านนายกอนุทินนะครับท่านบอกว่าจะให้เร็วที่สุดภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะครับผมเอาคำพูดนี้มาวิเคราะห์นะครับถ้าสมมุติว่ารัฐบาลจะแจกในเดือนตุลาคมจริงนะครับท่านก็น่าจะใช้คำว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ได้แล้วนะครับหรืออาจจะใช้คำว่าให้รออีกไม่เกินเดือนนะครับแต่ปรากฏว่าท่านนายกไม่ได้พูดคำว่าให้รออีกไม่เกินเดือนนะครับแต่ท่านใช้คำว่าภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนกรณีนี้ก็น่าจะตีความได้นะครับว่าจะแจกเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับไม่ได้แจกในเดือนตุลาเหมือนที่ประกาศไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ เงื่อนไขคนละครึ่งอัปเกรดหรือคนละครึ่งพัดก่อนหน้านี้นายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังเคยให้สัมภาษณ์ว่าโครงการคนละครึ่งรอบใหม่จะให้สิทธิประชาชนคนไทยทุกคนโดยจะแบ่งสิทธิ์ออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆดังนี้ก็คือกลุ่มผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจะได้รับสิทธิพิเศษรัฐช่วยจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ และประชาชนจ่ายเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือรูปแบบ หกสิบ สี่สิบ โดยกลุ่มนี้จะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนและก็ยังมีประชาชนกลุ่มทั่วไปและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์จ่ายคนละครึ่งหรือ ห้าสิบ ห้าสิบ โดยประชาชนจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และรัฐช่วยจ่ายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับนี่คือหลักการที่เขาออกมาทีแรกนะครับก็คือจะให้ประชาชนทั่วไปแล้วก็ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโดยจะได้รับเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับแต่ตอนหลังนี้ล่าสุดนะครับรัฐบาลเปลี่ยนใจว่าจะเปลี่ยนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับไม่ต้องเอาเป็นคนละครึ่งนะครับเอาเป็นวงเงินเพิ่มกำลังซื้อแทนนะครับแต่ในมาตรการของคนละครึ่งอนุทินนี้นะครับเขายังใช้คำว่าคนละครึ่งอยู่นะครับแต่ผมเรียกไม่ให้งงนะครับก็คือถ้าเป็นประชาชนทั่วไปก็ยังเป็นคนละครึ่งอยู่นะครับถ้าเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้ผมจะเรียกว่าเพิ่มกำลังซื้อแทนนะครับให้เหมือนกับมาตรการสมัยท่านลุงตู่นะครับเพราะว่าสิทธิ์ที่ได้มานั้นคือจะเหมือนกับมาตรการเพิ่มกำลังซื้อนั่นเองนะครับทั้งนี้ผู้ที่ได้สิทธิ์มากกว่าคือผู้ที่อยู่ในระบบภาษีหรือยื่นแบบแสดงรายการภาษีไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้เสียภาษีจริงๆกับรัฐเท่านั้นโดยเงื่อนไขการใช้จ่ายเบื้องต้นจะไม่แตกต่างจากโครงการเดิมมากนักแต่อาจจะมีลูกเล่นใหม่ๆเพิ่มเติมให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นส่วนวงเงินการใช้จ่ายต่อวันและวงเงินรวมของโครงการยังไม่ได้ข้อสรุปวงเงินใช้จ่ายต่อวันนะครับจากเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบตอนนี้เขาเล็งไว้ที่สองร้อยนะครับก็คือเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับก็สมควรนะครับเพราะว่าข้าวของแพงขึ้นกว่าสมัยลุงตู่เยอะนะครับ อัปเดตล่าสุดคนละครึ่งอนุทินใครได้บ้างสำหรับเงื่อนไขคนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่าสุดนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเผยว่าในส่วนของนโยบายคนละครึ่งกำลังเป็นที่จับตามองแม้จะยังไม่ได้มีการประกาศรายละเอียดอย่างเป็นทางการแต่มีแนวทางเบื้องต้นก็คือและนี่นะครับที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับว่าตอนนี้รัฐบาลเปลี่ยนใจจะแจกคนละครึ่งให้กับกลุ่มบัตรคนจนเป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับแต่เขายังใช้ชื่อว่าคนละครึ่งอยู่นะครับก็คือจะมีการเพิ่มสิทธิผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจ่อรับเงินรวม หนึ่งพัน บาทผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ในลักษณะ top up เช่นหากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้สิทธิ์สามร้อยบาทต่อเดือนนะครับรัฐก็จะเติมให้อีกเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนรวมเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อไม่ให้น้อยหน้าประชาชนทั่วไป นี่คือกลุ่มบัตรคนจนแบบปกตินะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มพิเศษอีกนะครับก็คือจะมอบสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแก่ผู้ที่อยู่ในระบบภาษีในขณะเดียวกันยังมีการพิจารณามอบสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแก่ผู้ที่อยู่ในระบบภาษีเช่นอาจจะได้รับสิทธิ์เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคนแทน หนึ่งพัน บาทจากนี้จะต้องไปดูขั้นตอนทางเทคนิคแต่นโยบายนี้ปฏิบัติแน่เพราะหารือกันมาถึงแนวทางปฏิบัติกันแล้วและสำหรับตรงนี้ที่ผมพูดเมื่อตอนต้นคลิปนะครับถ้าท่านเป็นบัตรคนจนกลุ่มทั่วไปนะครับจะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ถ้าท่านเป็นกลุ่มพิเศษนะครับก็คือถ้าท่านอยู่ในระบบภาษีนะครับไม่ว่าจะจ่ายภาษีหรือไม่ท่านจะได้เพิ่มขึ้นมาเจาก หนึ่งพัน นะครับกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับเรียกว่าได้สองร้อยมาอีกหนึ่งเด้งนะครับรวมเป็นสองเด้งนี่นะครับทีแรกเขาบอกว่าอาจจะมีหรืออาจจะยังไม่มีนะครับแต่ตอนนี้รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับได้มีการประกาศแล้วนะครับว่านโยบายนี้ปฏิบัติแน่หรือก็คือทำแน่ๆนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้คุยกันแล้วนะครับว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับแต่เขาคุยกันว่าจะแจกวิธีไหนแจกอย่างไรนะครับก็เรียกได้ว่าเขาคุยกันเรื่องรายละเอียดในการแจกแล้วนะครับคือตอนนี้เขาเลยมาแล้วนะครับว่าจะแจกหรือไม่แจกเอาเป็นว่าเขาแจกแน่นอนนะครับตามที่ท่านพูดนี้นะครับ ชงเพิ่มวงเงินสองร้อยบาทต่อวันโดยก่อนหน้านี้นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยังได้เปิดเผยอีกว่าภาคเอกชนได้เสนอให้เพิ่มวงเงินในโครงการคนละครึ่งจากเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันเป็นสองร้อยบาทต่อวันคนที่ใช้แพลตฟอร์มและมีสิทธิ์อยู่แล้วจะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เมื่อถึงเวลาก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ทันทีส่วนคนที่ยังไม่เคยใช้มาตรการนี้มาก่อนนะครับจะต้องลงทะเบียนและสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็มีระบบออฟไลน์รองรับก็คือมาตรการนี้นะครับไม่มีแอปเป๋าตังก็สามารถใช้สิทธิ์ได้เช่นกันนะครับก็คือแทนที่ท่านจะต้องพกโทรศัพท์ไปซื้อของนะครับก็เปลี่ยนเป็นพกบัตรประชาชนแทนนะครับวิธีการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงทะเบียนที่ไหนทั้งนี้นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้เปิดเผยไว้ว่าการระงับบัญชีม้าจะไม่กระทบกับโครงการคนละครึ่งที่เป็นนโยบายของรัฐบาลเพราะโครงการจะดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันไม่เกี่ยวข้องกับบัญชีก็คือบัญชีที่ท่านจะใช้ในโครงการคนละครึ่งนะครับเขาเรียกว่า G Wallet นะครับไม่ใช่เป็นบัญชีธนาคารนะครับเป็นอีกบัญชีหนึ่งแยกต่างหากออกมานะครับหรือเรียกอีกอย่างว่ากระเป๋า G Wallet นะครับก็คือท่านต้องเติมเงินเข้ามาในกระเป๋านะครับแล้วก็ทำการใช้สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นกระเป๋า G Wallet กับบัญชีธนาคารนี้จะเป็นคนละเรื่องกันนะครับทั้งนี้การลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งที่ผ่านมาสามารถลงทะเบียนได้สองช่องทางได้แก่นี่นะครับสมัยลุงตู่นะครับก็คือลงผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับอีกทางก็คือลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังนะครับแต่ถ้าท่านลงผ่านแอปเป๋าตังลิงก์มันก็เด้งไปที่เว็บคนละครึ่งอยู่ดีนะครับแต่ถ้าท่านลงผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยในแอปเป๋าตังนี้นะครับมันสามารถผูกกระเป๋าตังอิเล็กทรอนิกส์ที่มีชื่อว่า G Wallet นะครับสามารถกดแท็บโครงการคนละครึ่งโดยจะต้องเติมเงินก่อนที่จะใช้บริการนะครับเมื่อรัฐบาลให้ หนึ่งพัน ท่านเติม หนึ่งพัน ท่านก็สามารถเอาไปซื้อของได้ถึง สองพัน นะครับโดยที่ท่านจ่ายเพียง หนึ่งพัน บาทนะครับแต่อย่างไรก็ตามโครงการคนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังจะต้องรอความชัดเจนจากรัฐบาลอีกครั้งหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนี่นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับที่รัฐบาลปล่อยออกมาทีละนิดทีละหน่อยนะครับสำนักข่าวเขาก็รวบรวมมานะครับว่าตอนนี้รายละเอียดเกี่ยวกับมาตรการนี้นะครับไปถึงไหนแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดอย่างอื่นที่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการอีกนะครับผมก็จะมาแจ้งให้ทราบโดยด่วนนะครับ